ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ดิฉันคิดว่าธีมงานในวันนี้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยค่ะความสุขได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ชีวิตดีเมื่อมีดิจิทัลนะคะ อันนี้เป็น motto ที่ ฟังแล้วชุ่มชื่นหัวใจนะคะว่าเพราะว่าทุกคนอยู่ในโลกดิจิทัลกันทุกนั้น ความสุขอยู่เพียงแค่เอื้อมค่ะ เราสามารถหาความสุขได้ และที่สำคัญนะคะ ภาครัฐ พร้อมที่จะหยิบยื่นความสุขให้ และสิ่งใหม่ที่กำลังจะพลิกโฉมภาครัฐค่ะ ก็คือพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ ที่ได้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ดิฉันอยากจะขอนำภาพที่เป็นภาพที่ให้ทุกท่านได้เห็นภาพก่อนนะคะว่าสิ่งที่ประชาชนอยากเห็น อันนี้เป็นผลการศึกษานะคะของสำนักงานกพรที่ไปศึกษาในเรื่อง Digital Adoption นะคะว่าการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะคะ การใช้ e-service ที่ประชาชนติดต่อภาครัฐนี้มี pain point อะไรบ้าง สิ่งที่เราค้นพบนะคะ เราพบว่า แปด ใน สิบ หมายถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ ไม่มั่นใจกับการทำธุรกรรมออนไลน์ว่าจะเสร็จสมบูรณ์ถูกต้องหรือไม่นะคะ เลยยังไม่กล้าทิ้งกระดาษ เพราะฉะนั้นการทำงานบนสองระบบเนี่ยเป็นความยุ่งยากซับซ้อน ทำดิจิทัลได้จริง แต่ขอเก็บต้นฉบับไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ภาครัฐจะขอเรียกดูเอกสารบ้าง จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะสรรพากรทำให้เราเกิดความเชื่อมั่นว่า ถ้าคุณยื่นทางอิเล็กทรอนิกส์แล้ว กระดาษไม่จำเป็นอีกต่อไป ดูจะสร้างความมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะ อันต่อไปนะคะ พบว่า เก้า ใน สิบ เมื่อไรที่ใช้ การบริการผ่าน e-service นะคะ จะพบได้เลยว่าไม่สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้มีปัญหา เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกที่จะ walk in walk in เสียเวลาหนึ่งวัน แต่ทั้งหมดจบครบ ได้สิ่งที่ต้องการหมด นี่คือความเชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราเจอประเด็นต่างๆ เหล่านี้เราก็รวบรวมเอาไว้นะคะ ว่าจะนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างไร อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่พบถึง เจ็ด ใน สิบ คือระบบมีความซับซ้อน ไม่สะดวกนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติกรอกข้อมูลไป อ่ะกรอกกรอกไปสักพักหนึ่งแฮงต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ อันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เอ่อเรียกว่าเป็น pain point มากจริงๆนะคะ โดยการใช้ระบบอ่ะบอกให้ยื่นทางอิเล็กทรอนิกส์ แต่บอกว่าเอกสารที่จะอัปโหลดเนี่ย ยังเยอะมาก เพราะฉะนั้นการอัปโหลดเอกสารขึ้นไปในระบบเนี่ยก็เลยเป็นความยุ่งยากนะคะ เลยมีความเชื่อว่า ช่องทางปกติมีความสะดวกรวดเร็วกว่า ติดขัดตรงไหนก็สามารถถามเจ้าหน้าที่ได้นะคะ แล้วนอกเหนือจากนั้นนะคะ ระบบอินเทอร์เน็ตต่างๆ ที่ภาครัฐจัดทำขึ้น มักล่มค่ะ ล่มเพราะอะไร ล่มตั้งแต่ว่าเมื่อไหร่ที่มีคนใช้บริการมากๆ อ่ะล่มแล้ว นะคะ ดิฉันจะไม่ขอยกตัวอย่างนะ เพราะถ้ายกตัวอย่างท่านอาจจะแบบคล้อยตามกับสิ่งที่ดิฉันพูด แต่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ที่เราตั้งตารอเลยตั้งแต่หกโมงเช้านะคะ ว่าเราจะเข้าระบบให้ทัน อ่ะ ระบบล่ม ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ หรือว่าทำทำอยู่ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ ทั้งหมดนี่ค่ะ เป็นข้อเท็จจริงที่ภาครัฐได้รับฟังมานะคะ ได้จากผลการสำรวจจากภาคเอกชน จากภาคธุรกิจ และจากประชาชน จาก pain point ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ แค่นี้ยังไม่จบนะคะ เรื่องราวของการติดต่อราชการผ่าน e-service ยังดำเนินต่อไปว่ายังมีเรื่องราวอะไรต่อ เรื่องต่อไปใน episode ทู นะคะ ก็คือสิ่งที่ประชาชนไปติดต่อราชการเนี่ยค่ะ หลังจากที่เราพยายามจะฝ่าด่านความเป็น digital government นะคะ เราได้เริ่มทำโปรเจกต์แรก ซึ่งร่วมทำกับสำนักงานพัฒนารัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ หรือ ETDA ด้วยเนี่ยนะคะ ก็คือการทำเอกสารของทางราชการเป็น e-document ตอนที่เราทำ e-document นี่นะคะ สิ่งที่เราเจอคืออะไรบ้าง เราพบว่าการไม่สามารถฝ่าด่านได้เนี่ย ถูกระบุไว้ในกฎหมายค่ะ และการระบุความเป็นกระดาษเนี่ยค่ะ ไว้ในกฎหมายมีตั้งแต่ระดับพระราชบัญญัติ กฎกระทรวง ประกาศกรม เราพบว่าจากหน่วยงานนำร่องที่เราทำเนี่ยนะคะ มีถึง แปดสิบสี่ ฉบับค่ะ ที่เป็น barrier ในการที่จะฝ่าด่านไปได้ ด่านที่เราเจอคืออะไรคะ ในกฎหมายนะคะ ระบุไว้เลยว่าการยื่นขอเอกสารต้องยื่นณหน่วยงาน แค่นี้ค่ะ หน่วยงานก็ไม่กล้าแล้ว เพราะกลัวว่าจะทำผิดกฎหมาย เพราะกฎหมายเขียนเลยว่า ณหน่วยงาน เจอด่านแรกค่ะ ด่านที่สอง การชำระค่าธรรมเนียม ต้องทำต่อเจ้าหน้าที่ คือต้องยื่นต่อเจ้าหน้าที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะแปลงกายเป็นอิเล็กทรอนิกส์ได้หรือไม่นั้น ไม่มี ยังไม่มีคำตอบว่าเจ้าหน้าที่คือใคร เจ้าหน้าที่คือคนที่ต้องเห็นแบบตัวเป็นๆหรือเปล่านะคะ ข้อที่สาม การลงนาม <laughs> ขอโทษนะคะ แป๊บเดียวเสียงไปเสียแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องขอน้ำนิดนึงนะคะ การลงนามในใบอนุญาตใบรับรองนะคะ จะต้องมีการลงรับรองในสำเนา ลงลายมือชื่อ หรือการเชื่อมโยงข้อมูลบุคคลก็ยังไม่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลบุคคลได้ เพราะเกรงทั้งที่จริงๆแล้วมีกฎหมายหลายฉบับ ตั้งแต่กฎหมายการให้บริการทางดิจิทัลของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ก็มีมาตราที่ให้หน่วยงานเปิดข้อมูลเชื่อมโยงถึงกันได้ เพราะการเชื่อมโยงข้อมูลถึงกันเนี่ยค่ะ สิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้มากเลยในการอนุมัติอนุญาต คือทุกอย่างจะสามารถเสร็จภายใต้ระยะเวลากันรวดเร็ว ในอดีตนะคะ จะเป็นการทำหนังสือถึงกันค่ะ เช่นเราจะต้องใบขับขี่ สาธารณะจะต้องตรวจสอบประวัติอาชญากรรม ต้องขอข้อมูลไปที่กรมการขนส่งทางบก กว่าจะได้อนุมัตินะคะ จะต้องทำหนังสือถามไปทางหน่วยนั้นก็ตอบกลับมา แต่ถ้าภาครัฐสามารถเชื่อมโยงกันได้เนี่ย การอนุมัติอนุญาตทั้งหลายจะเป็นไปด้วยรวดเร็วนะคะ บางพระราชบัญญัติค่ะ ระบุไว้ด้วยว่าการจัดส่งเอกสารนั้นขอให้จัดส่งทางไปรษณีย์ ซึ่ง ในโลกปัจจุบันนะคะที่เป็นดิจิทัลเราใช้ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เราไม่ได้ใช้ไปรษณีย์แบบติดสแตมป์แต่กฎหมายเนื่องจากเป็นกฎหมายเก่า ก็ยังต้องมีกลิ่นมีเรื่องพวกนี้อยู่นะคะ การแสดงใบอนุญาตต้องแสดงไว้ในที่เปิดเผยเห็นชัดเจน ถูกระบุไว้ในกฎหมาย ท่านก็อาจจะเคยไป ไปบางบริษัทนะคะ จะเห็นป้ายอนุญาตติดเป็นวอลเปเปอร์เลยค่ะ สิบห้าใบ ยี่สิบใบ หรือถ้าขายของร้านค้าปลีก ที่ต้องขออนุญาตทุกชนิดเนี่ยอาจมีถึง สี่สิบ ใบ ติดอยู่ข้างฝานะคะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เป็นจุดเริ่มต้นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ทำไมเราจะต้อง ปลดล็อกในแง่กฎหมาย หลังจากนั้นนะคะ หน่วยงานต่างๆ ก็มีความตั้งใจมากเลยค่ะ เพราะว่ารู้ว่าการไปสู่ดิจิตอลเนี้ยท้ายที่สุดแล้วประโยชน์จะเกิดกับประชาชน แต่ในแง่หนึ่งนะคะ ไม่ได้ว่ามองแค่ที่ประชาชนฝ่ายเดียว เจ้าหน้าที่ของรัฐเองจะทำงานสะดวกมากขึ้น อยู่ที่ไหนก็สามารถดูอนุมัติได้นะคะ แล้วก็ ปรากฏการณ์นั้นก็เกิดขึ้นจริง ถ้าเราไม่มีการออกแบบระบบการบริการผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์เลยนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา สอง ปี ทุกอย่างจะต้องหยุดชะงัก แต่เนื่องจากภาครัฐได้วางระบบนี้ไว้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ จึงทำให้การบริการผ่าน e-service สามารถให้บริการผ่านได้ในสถานการณ์วิกฤตที่เราเจอโควิดที่ผ่านมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอเจอเรื่องนี้เสร็จบางหน่วยงานก็ไปแก้ไขประกาศกรม บางหน่วยงานก็แก้ไขในระดับกฎกระทรวง ซึ่งกฎกระทรวงนะคะ อันนี้คงจะต้องเล่าให้ฟังว่าขั้นตอนเป็นอย่างไร ขนาดแก้กฎกระทรวงนะคะ อย่างเร็วที่สุดคือ หก เดือนค่ะ เพราะจะต้องมีขั้นตอนในการรับฟังความคิดเห็นขั้นตอนเข้าสู่คณะกรรมการกฎหมายของกรม ขั้นตอนของการเข้าคณะรัฐมนตรี ขั้นตอนของการพิจารณาของกฤษฎีกา เพราะการเป็นกฎกระทรวงนี้ไม่ได้เบ็ดเสร็จในหน่วยงานเดียว อาจจะมีผลกระทบกับหน่วยงานข้างเคียง จึงทำให้การพิจารณาแก้ไขต่างๆ เป็นไปโดยรอบคอบเลยใช้เวลามาก อันนี้ก็รันไปนะคะ แล้วก็ แต่ในระดับพระราชบัญญัตินะคะ เรื่องนี้เรื่องที่เป็นอุปสรรคเรื่อง e-service ไปปรากฏอยู่ในระดับพระราชบัญญัติ ซึ่งมีถึง สิบสาม ฉบับ ซึ่งแปลว่ากว่าจะให้บริการประชาชนได้เวลาจะเอาพระราชบัญญัติเข้าสภาเนี่ยค่ะ แต่ละฉบับก็หนึ่งปีเป็นอย่างเร็วสุด แต่โดยปกติคือ สอง ปีค่ะ ถ้างั้นถ้า สิบสาม ฉบับคูณเข้าไปก็อาจจะเป็น สิบ ปีนะคะ เราก็มองไม่เห็นทางใดเลย โชคดีค่ะ ที่คณะสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ที่เป็นหน่วยงานด้านกฎหมายของรัฐบาลนะคะ ได้ รวบรวมปัญหาต่างๆเหล่านี้ แล้วก็ยกร่างกฎหมายฉบับหนึ่งขึ้นมานะคะ คือพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศมีผลบังคับใช้ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยบังคับใช้เป็นบางมาตราก่อนนะคะ แต่มาตราส่วนใหญ่ทั้งหมด มีผลบังคับใช้ในวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมานะคะ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไปการติดต่อราชการที่จะทำให้ประชาชนมีความสุขมากขึ้น คือหลักการ Digital First ค่ะ ซึ่งหมายความว่าทุกอย่างในล่าโลกนี้ ดิฉันอาจจะพูดเกินไปนะคะ ทุกอย่างน่ะประชาชนสามารถยื่นได้ว่าขอติดต่อทางอิเล็กทรอนิกส์ มีเพียงห้าเรื่องเท่านั้น ที่ในปัจจุบันที่ไม่สามารถติดต่อทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ คือ หนึ่ง ทำบัตรประจำตัวประชาชน สอง ทำหนังสือเดินทาง สาม จดทะเบียนสมรส สี่ จดทะเบียนหย่า และ ห้า ขอจดทะเบียนบุตรบุญธรรมค่ะ มีอยู่ห้าเรื่องเท่านั้นที่กฎหมายให้ไปปรากฏตัวต่อเจ้าพนักงาน เหนืออื่นใดต่อจากนั้น สามารถบอกความต้องการขอการใช้บริการผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยณวันนี้นะคะ แต่ถ้าหน่วยงานราชการพบว่าหลังจากพระราชบัญญัติ มีผลบังคับใช้แล้วเนี่ย ติดขัดด้านไหนที่คิดว่าจะต้องให้ประชาชนมาปรากฏตัวในการติดต่อราชการ ขอให้ทำเรื่องยกเว้นขึ้นมาตามมาตราเจ็ดค่ะ ซึ่งณเวลานี้มีสามหน่วยงานนะคะได้ทำเรื่องเสนอมาที่กพรแล้วเราจะยังไม่บอกนะคะว่าหน่วยงานไหนเพราะยังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาซึ่งเขาให้เหตุผลว่ายังไงสามงานนี้ก็จะต้องปรากฏตัวต่อหน้าเจ้าหน้าที่ อันนี้ก็และข้อดีของพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะคือครอบคลุมการติดต่อราชการหลายเรื่องมากเลยค่ะทั้งเรื่องขออนุมัติขออนุญาตขอความเห็นขอรับเงิน ขอร้องเรียน และการติดต่อราชการอื่นใดทั้งนั้น ที่สามารถดำเนินการได้ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยหน่วยงานภาครัฐได้ทำอะไรไปแล้วบ้างตั้งแต่วันที่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา หน่วยงานราชการได้ทำอะไรเพื่อรองรับการติดต่อราชการสิ่งแรกเลยกฎหมายบอกว่าหน่วยงานราชการต้องประกาศช่องทางการติดต่อราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เพราะว่าการติดต่อช่องทางทางอิเล็กทรอนิกส์นั้นหัวหน้าหน่วยจะต้องประกาศเลยว่าถ้ามาติดต่องานที่กรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ช่องทางที่ใช้ติดต่อราชการได้แก่ระบบอะไรบ้างอาจจะไล่ตั้งแต่ระบบอีเมลไปจนถึงระบบ e-submission นะคะระบบที่เป็นแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันแล้วแต่ความพร้อมของแต่ละหน่วยงาน อันที่สองนะคะการยื่นเรื่องผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์นั้นจะเป็นการยื่นเรื่องที่มีผลทันทีณ วันที่ได้ส่งเรื่องไปนะคะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่จะทำให้เกิดขึ้นแล้วก็จะมีระบบการชำระค่าธรรมเนียมที่หน่วยงานภาครัฐต้องจัดไว้ให้นะคะต้องมีการแสดงใบอนุญาตทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งดิฉันจะพูดหลักการกว้างๆนะคะสิ่งนี้ที่ต้องการพูดก็เพื่ออยากจะให้เห็นว่าเมื่อเกิดความสะดวกเกิดขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ประชาชนจะได้รับจะช่วยเสริมสร้างความสุข ได้จริงหรือไม่นะคะตามแนวคิดของงานวันนี้นะคะ Happiness Creation นะคะอันนี้คือชื่องานสิ่งแรกเลยนะคะที่จะเล่าให้ฟังก็คือพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะขยายขอบเขตกว้างขวางไปในทุกเรื่องของการติดต่อราชการนะคะอันนี้อันแรกอันที่สองนะคะประชาชนยื่นผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ และเมื่อยื่นทางผ่านอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ต้องลงสำเนาค่ะไม่ต้องลงนามเพราะเราเชื่อว่าถ้าการลงนามในสำเนาแปลว่าอะไรแปลว่าประชาชนอาจจะต้องปริ้นเอกสารออกมาแล้วก็มาเซ็นแล้วก็อัปโหลดใหม่ไปอีกรอบ ซึ่งไม่ได้สะดวกเลยเพราะฉะนั้นถ้าท่านส่งทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วแปลว่าท่านได้ยืนยันตัวตนแล้วก็รับรองสำเนาที่ส่งโดยอัตโนมัตินะคะท่านไม่จำเป็นต้องปริ้นออกมาแล้วก็เซ็นกำกับทุกหน้าอีกต่อไป อันที่สามค่ะ เมื่อมีการยื่นเอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์ ขอยื่นเพียงชุดเดียวนะคะ ถ้าหน่วยงานภาครัฐไหนบอกว่ายื่นเอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์ห้าชุด อันนั้นผิดแล้วค่ะ ผิดแล้วต้องยื่นเพียงชุดเดียว เพราะจริงๆแล้วชุดเดียวก็สามารถส่งต่อไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพิจารณาได้นะคะ แล้วหน่วยงานนะคะจะต้องจัดระบบการยืนยันทางอิเล็กทรอนิกส์ให้กับประชาชน ซึ่งดีกรีของการยืนยันระดับการยืนยันตัวตนนั้นจะแตกต่างกันไปตาม งานใช่ไหมคะ งานอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง การยืนยันตัวตนก็อาจจะเป็นระดับสูงขึ้นไป แต่ณปัจจุบันนะคะก็เชิญชวนแทนกรมการปกครองนะคะ ท่านเข้าไปในแอป ดี ดอท โดปา ใช้เวลาเพียง ห้า นาที ดิฉันทดสอบแล้ว ลงแล้วเรียบร้อย เพียง ห้า นาทีในการยืนยันตัวตน ท่านจะสามารถมีระบบการยืนยันตัวตนที่มีบัตรประชาชน ดิจิทัลอยู่ในมือถือของท่านโดยอัตโนมัติ และมือถือนี้อย่างน้อยที่สุดตอนนี้ใช้ขึ้นเครื่องบินได้แล้วค่ะนะคะ เพราะว่าเขาได้มีการ ประชาสัมพันธ์ แล้วก็คุยกับการท่าอากาศยานในการที่จะใช้บัตรประชาชนดิจิทัลนะคะในการแสดงตน อันต่อไปค่ะ ก็คือหน่วยงานจะต้องตรวจสอบความถูกต้อง เป็นหน้าที่นะคะ แต่เดิมเลยการตรวจสอบความถูกต้อง ของการยืนยันตัวตนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยุ่งยาก เพราะต้องขออนุญาตไปที่กรมการปกครอง แต่ตอนนี้กฎหมายช่วยปลดล็อกค่ะ ว่าจะสามารถเชื่อมโยงข้อมูลไปที่ฐานข้อมูลของกรมการปกครองได้ แต่ก่อน ฐานข้อมูลของกรมการปกครองค่ะ จะมีเลเวลของการอนุมัติให้เข้าใช้เนี่ยหลายเลเวลมาก ถ้าเลเวลปกติก็อาจจะเป็นแค่หน้าบัตรใช่ไหมคะ หน้าบัตรซึ่งท่านก็เห็นท่านไปห้างสรรพสินค้า ท่านอยากได้ใบกำกับภาษี คีย์เลขโทรศัพท์ เขาก็จะลิงก์กับฐานข้อมูลท่านออกใบกำกับภาษีเป็น e-invoice ได้ เอามาเชื่อมกับรายการชอบดีมีคืนได้หมด แต่จริงๆแล้วมีข้อมูลมากกว่านั้น คือข้อมูลที่อยู่เบื้องหลัง คุณพ่อคุณแม่ชื่ออะไร สถานะเป็นอย่างไร อันนี้เป็นข้อมูลอีกชั้นหนึ่งที่ถ้าท่านอนุญาต เราจะสามารถเข้าถึงข้อมูลเพื่อมาใช้ประโยชน์ในตัวท่านเอง แต่ท่านต้องอนุญาต อันนี้ก็เปิดช่องเอาไว้ค่ะ ว่าจะสามารถให้เรื่องการเข้าถึงข้อมูล ถ้าเจ้าตัวอนุญาตแล้วสามารถเข้าถึงข้อมูลได้นะคะ จะได้ไม่เป็นอุปสรรคต่อการอนุมัติอนุญาต กฎหมายได้ตอบแล้ว อีกเรื่องหนึ่งนะคะ สิ่งหนึ่งก็คือถ้ายื่นทางอิเล็กทรอนิกส์แล้ว ถือว่ามีผลทันที ณวันที่ยื่น ทีเนี้ยสิ่งสำคัญเลยนะคะที่ภาครัฐก็กังวลอยู่เหมือนกัน ท่านจะต้องส่งในช่องทางที่ภาครัฐประกาศนะคะ จะมาส่งว่า อารีพันธ์ แอท โอ พี ดี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็อาจจะไม่ใช่ช่องทางที่หน่วยงานภาครัฐประกาศ แต่ถ้าท่านส่งไปตามช่องทางที่ ภาครัฐประกาศไว้แล้ว เป็นที่ทราบอันโดยทั่วกัน ถือว่าการส่งเอกสารให้กับภาครัฐนั้นได้รับการยืนยันโดยอัตโนมัติในเวลาทำการค่ะ แต่ถ้าท่านส่งนอกเวลาทำการจะถูกดึงขึ้นมาในวันทำการถัดไป แต่การทำบนอิเล็กทรอนิกส์ท่านสามารถทำได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราได้ตั้งกติกาในการรับเพื่อมีผลนะคะ เพื่อมีผลต่อการยื่นนั้นณเวลาของวันทำการของราชการ เพราะว่าจะได้มีเจ้าหน้าที่มาประจำการนะคะ นอกเหนือจากนั้นถ้าประชาชนส่งผิดหน่วยงาน เป็นหน้าที่ของภาครัฐเองที่จะต้องส่งต่อข้อมูลไปในจุดที่ถูกต้อง คือบางทีประชาชนไม่ทราบหรอกค่ะ ก็คุ้นๆนะว่าเป็นชื่อหน่วยงานนี้ แต่เจ้าหน้าที่รัฐจะดูดายเรื่องนี้ไม่ได้ จะต้องส่งต่อให้ถึงกันหรือแจ้งให้ประชาชนทราบค่ะ ว่าท่านส่งผิดท่านจะต้องส่งใหม่ หรือตอนนี้ได้นำส่งไปให้หน่วยงานนี้เรียบร้อยแล้ว นอกจากนั้นนะคะ สิ่งหนึ่งที่คิดว่าเป็นประโยชน์มากกับประชาชนก็คือ หากประชาชน นำเอกสารต้นฉบับมา เป็นหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐต้องถ่ายเอกสารเองค่ะ เพราะว่าเรามองว่าในเมื่อท่านต้องการสำเนา เอาไว้ใช้ ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นคนถ่ายสำเนาและเจ้าหน้าที่ของรัฐจะต้องเซ็นลงนามเอง เพราะเจ้าหน้าที่เอาไปทำสำเนาเอง อันนี้เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ที่จะทำให้เห็นว่าเราแม้ว่าเราจะยังจริงๆแล้วเราไม่อยากให้รับสำเนา เพราะเราอยากให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยเชื่อมโยงข้อมูลถึงกัน แต่ถ้ายังต้องการสำเนาก็ให้รู้สึกเป็นภาระหน้าที่ที่จะต้องจัดการให้กับประชาชนเพื่ออำนวยความสะดวกนะคะ นอกจากนั้นจะต้องจัดระบบการบริการผ่าน e-payment นะคะ คือหน่วยงานต่างๆที่เราไปสำรวจนะคะในระดับพื้นที่หลายท่านอาจจะมาคิดว่า เอ๊ะ สิ่งที่ออกมาเนี่ยจะแตกต่างกันไปตามความพร้อมหรือไม่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับพื้นที่ แม้กระทั่งเครื่องแฟกซ์ก็ยังไม่มีเลยเนี่ยนะคะ จะสามารถทำงานได้หรือไม่นะคะ ทางสำนักงานกพรร่วมกับสามหน่วยงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ก็เลยออกแนวปฏิบัติเรื่องนี้ไว้เป็นขั้นเป็นตอนค่ะ ในระยะแรกสุด ถ้าหน่วยงานไหนไม่มีอะไรเลย กรุณาใช้อีเมลกลางค่ะ เป็นเบสิก แต่ถ้าหน่วยงานไหนได้พัฒนาก้าวล้ำเลิศไปแล้ว ก็อย่าได้กลับมาใช้อีเมล เพราะว่าจะเป็นภาระกับเจ้าหน้าที่เอง คืออีเมลถ้าเข้าวันละห้าอีเมลเนี่ยไม่มีปัญหานะคะ แต่เมื่อไหร่เข้าวันละร้อย สองร้อยเนี่ย ระบบอีเมลไม่สามารถที่จะให้เจ้าหน้าที่จัดการได้อย่างรวดเร็ว มันควรจะเป็นระบบกลางที่สามารถ tracking ได้ ติดตามงานได้ สามารถส่ง notification ไปถึงเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานได้โดยตรงนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งต่างๆที่ประชาชนจะได้รับในมิติของประชาชน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดิฉันเรียนไปเมื่อกี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นว่าระดับของการพัฒนาของความเป็นพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์นี้มีประโยชน์กับประชาชนที่ประชาชนจะสามารถเปลี่ยนวิถีการติดต่อราชการค่ะ ให้มาใช้ระบบดิจิทัลได้มากขึ้น เพราะว่าเราได้คิดเอาไว้แล้วค่ะว่า เราจะสามารถให้บริการประชาชนผ่านแบบไหนบ้าง ตั้งแต่อันแรกเลยค่ะ เราเราจะมีทั้งหมด แปด ขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่การสืบค้นข้อมูล สิ่งหนึ่งที่ภาครัฐพยายามทำเนี่ยค่ะ เราก็พยายามที่จะให้การจัดเก็บข้อมูลหรือรวมข้อมูลภาครัฐให้ใช้ได้โดยง่าย อย่างเบื้องต้นเลยเนี่ยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะคะ ก็ทำเรื่อง ดับเบิลยู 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 ดอท อินโฟ ดอท จีโอ ดอท ที เอช ไว้เป็นแหล่งรวมในการติดต่อราชการของภาครัฐ หรือมี โอเพนดาต้า ดอท จีโอ ดอท ที เอช ที่เป็นข้อมูลภาครัฐระบบเปิดนะคะ ซึ่งตอนนี้มีกว่า เจ็ดพัน รายการข้อมูลแล้วที่สามารถเข้าไปใช้บริการ แล้วก็สามารถดึงออกมาใช้งานได้ อันนี้คือการสืบค้นข้อมูล หรือบางหน่วยงานนะคะ ที่ advance มากๆ เขาจะพัฒนาไปจนถึงล้ำไปเป็น Data Warehouse อย่างกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เนื่องจากเขามีข้อมูลหลังบ้านเยอะมาก เขาก็เอาข้อมูลตัวนั้นนะคะ มาประมวล ท่านลองคีย์เข้าเข้าไปคำว่า Data Warehouse ของกรม ดี บี ดี ท่านจะเห็นเลยว่าข้อมูลค่อนข้างจะเก่งและ เริ่มเป็นอัจฉริยะ เพราะข้อมูลตัวนี้ค่ะจะทำให้การบริหารงานภาครัฐ รวมทั้งการใช้ประโยชน์จากประชาชนมีความแม่นตรงขึ้น อย่างเช่นท่านอยากจะไปจดทะเบียนธุรกิจทำร้านกาแฟ ถังข้อมูลนี้อาจจะช่วยท่านดูได้ว่า ท่านอย่าไปเปิดร้านกาแฟย่านหนองจอกเลย เพราะมีการปิดกิจการร้านกาแฟจำนวนเยอะมาก อันนี้ก็คือประโยชน์ของการที่เรามีการแหล่งสืบค้นและ การวิเคราะห์ข้อมูลหลังบ้านของหน่วยงานร่วมกันนะคะ อันที่สองเลยก็คือสิ่งที่ภาครัฐจะทำก็คือจะต้องทำระบบพิสูจน์ตัวตนนะคะ การทำ e-form นะคะ เพื่อให้การยื่นคำขอนั้นเป็นไปโดยสะดวกและรวบรวมข้อมูลได้ เพราะจริงๆแล้วถ้าจะให้ประชาชนอัปโหลดภาพอะค่ะ ผ่านอีเมลเนี่ย รูปหนึ่งก็อาจจะสักประมาณ สอง เอ็ม บี อ่ะ สอง สองละ แต่พอเขาบอกว่า เอกสารที่ต้องใช้มีอยู่ ห้า เอกสาร เมลที่ประชาชนมีอาจจะรับรองรับไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ภาครัฐจะต้องพัฒนาต่อนะคะ ก็คือวางระบบให้ง่าย เป็น e e e-form ที่สามารถกรอกมาได้ และนอกเหนือจากนั้นถ้าจะดีมากกว่านั้นเลย ให้ไปดึงข้อมูลพื้นฐานนะคะ ที่เป็นข้อมูลบุคคลมากรอกแบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สามารถส่งคำขอไปได้ มีการตรวจสอบพิจารณาคำขอนะคะ มีขั้นตอนการชำระ มีการออกใบอนุญาต และการส่งใบอนุญาตทางอิเล็กทรอนิกส์ นี่คือขั้นตอนทั้งหมดที่เป็นขั้นตอนที่ดำเนินการให้บริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ภาครัฐจะต้องจัดให้กับประชาชน ดิฉันเหลือเวลา ห้า นาทีใช่ไหมคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะว่าการยืนยันการหาข้อมูลสิ่งต่างๆที่เป็น value chain ตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่การหาข้อมูลไปจนถึงการส่งใบอนุญาตเนี่ยค่ะ ในเชิงของกฎหมายเนี่ยได้กล่าวเอาไว้ ครบถ้วนทุกมาตรา รายละเอียดนี้จะทำให้ท่านได้เห็นนะคะว่ามาตราไหนได้เปิดช่องที่สามารถจะทำเรื่องอะไรบ้าง ในสไลด์ถัดไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสรุปออกมาให้เห็นนะคะ ก่อนหน้านั้นอาจจะพูดในเชิงมิติของกฎหมาย ว่ากฎหมายมีสิ่งอะไรที่จะทำ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ดิฉันคิดว่าทุกท่านในห้องนี้อยากเห็นก็คือเมื่อมีกฎหมายแล้วประชาชนได้อะไรจากพระราชบัญญัตินี้นะคะ ซึ่งการที่ประชาชนจะได้ ประโยชน์จากพระราชบัญญัตินี้นะคะ ก็จะต้องครอบคลุมไปทุกงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็อย่างที่เรียนไปตั้งแต่ต้นนะคะ ได้ทุกงานเลย ตอนนี้ยกเว้นแค่ห้าเรื่องเท่านั้นที่ไม่สามารถติดต่อทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ ค่ะ และสไลด์นี้เป็นสไลด์สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ ว่าสิ่งที่ภาครัฐกำลังจะเดินหน้าต่อไปในมิติที่เป้าของเรานะคะ จะไปอยู่ที่ปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ อันนี้อาจจะไกลหน่อย สองพันห้าร้อย หกร้อยเจ็ดสิบ นะคะ เลขหกเกินมาไกลมากนะคะ เดี๋ยวแก้สไลด์เพลินไปหน่อย ไกลมากเลยค่ะ ค่ะ ก็คือ สองห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ สิ่งที่เราต้องการก็คือภาครัฐที่ทันสมัยน่าเชื่อถือ นะคะ น่าเชื่อถืออย่างไร มีประสิทธิภาพและตอบโจทย์ประชาชน ซึ่งภาพที่เราอยากจะเห็นเราอยากจะเห็นสองเรื่องค่ะ Digital and Innovative Government กับ Open Government นะคะ ซึ่งการจะเป็น Open Government ได้ก็ต้องพึ่งพิง ดิจิทัลอย่างแน่นอน แล้วก็มีการทำความคาดหวังไว้สูงมากเลยค่ะ ในปี เจ็ดสิบ เราอยากเห็นความพึงพอใจของประชาชนที่มีต่อการบริการภาครัฐร้อยละ เก้ สิบ ปีนี้ค่ะ ปี หกห้า ที่ผ่านมาความพึงพอใจอยู่ที่ร้อยละแปดสิบเอ็ดนะคะ ก็อีก เก้าเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ จะต้องทำให้ได้ว่าจะต้องทำอย่างไร การบริการจะต้อง seamless นะคะ เราอยากเห็นภาพมากเลยว่า เอ๊ะ ทำไมการบริการภาครัฐนะคะ ในมุมมองจะคล่องปรือคล่องปรือเหมือนตอนที่เราจ่ายเงินซื้อพวกสินค้าออนไลน์ เพราะมันสามารถทะลุทะลวงไปได้ทุกแพลตฟอร์ม แล้วก็รู้จักที่อยู่เรารู้จักพฤติกรรมเราว่าเราเป็นคนชอบซื้อของอะไรนะคะ รัฐบาลดัชนีรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ต้องไม่ต่ำกว่าอันดับที่ สี่สิบ ของโลก ดัชนีความสามารถในการแข่งขัน ไอ เอ็ม ดี ต้องไม่ต่ำกว่าอันดับที่ ยี่สิบ นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีบทบาทภารกิจต่างๆ ตั้งแต่การยกระดับการบริการภาครัฐนะคะ การให้มีภาคส่วนอื่นเข้ามาร่วมการดำเนินการรวมทั้งการขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและดิจิทัลนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นว่าภาครัฐได้มีแผนการดำเนินการหรือวิธีการทำงานอย่างไร หน้าบ้านเราอยากให้ประชาชนได้ช่องทางที่สะดวก ได้ข้อมูลที่เข้าใจง่าย งานเป็น end to end process นะคะ มีกรอบระยะเวลาที่แน่นอน หลังบ้านเราก็ไม่อยากจะให้ขอเอกสาร ask for less ขอให้น้อยที่สุด action ใน feedback อย่างรวดเร็วนะคะ และมีการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน และอยากให้ระบบการบริการภาครัฐนะคะ เป็นลักษณะ automate processing นะคะ คือไม่ เอ่อ คือมีการ reprocess อย่างแท้จริง ไม่ใช่เป็น e-service แต่ไปค้างอยู่ในท่อ หนึ่งเดือน สองเดือน ไม่ใช่ แต่อยากให้ระบบต่างๆออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ แล้วก็สามารถให้บริการอย่างรวดเร็วมากที่สุดนะคะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดค่ะ ที่ดิฉันคิดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งภาครัฐจะเป็นส่วนหนึ่งของความสุขของประชาชนตามมอตโต้ที่ว่าพัฒนาระบบราชการเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนค่ะ ขอบคุณค่ะ